Xiaomi ทำการขายรถไฟฟ้าครั้งแรกของแบรนด์อย่าง Xiaomi เอส ยู เซเว่น รถไฟฟ้าซีดานสุดล้ำรุ่นแรกที่ทาง Xiaomi ผลิตขึ้นมาโดยรถรุ่นนี้ราคาที่ขายในจีนอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท ซึ่งจะถูกว่า Tesla Model สาม ที่เป็นรถยอดนิยมอยู่ราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท Xiaomi ได้เปิดเผยตัวเลขหลังจากการประกาศขายรถเพียงแค่ สี่ นาทีหลังจากการขายมียอดจองกว่า หนึ่งหมื่น คัน เจ็ด นาทีหลังจากการขายมียอดจองกว่า สองหมื่น คัน และ ยี่สิบเจ็ด นาทีหลังการขายมียอดจองกว่า ห้าหมื่น คัน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวครั้งนี้นั้นน่าประทับใจอย่างมาก ในการขายครั้งนี้ Xiaomi จัดงานได้อย่างอลังการที่กรุงปักกิ่ง ซึ่งภายในงานมีการ live stream บนโลกออนไลน์ผ่าน WeChat ภายในระยะเวลา สอง ชั่วโมงในการ live stream มีผู้เข้าชมมากกว่า สอง ล้านคนสำหรับแฟนๆ Xiaomi ในไทยต้องอดใจรอกันอีกสักพักว่ารถรุ่นนี้จะนำเข้ามาขายในประเทศไทยหรือไม่และราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แต่บอกได้เลยว่าการดีไซน์ที่ดูหรูหราและคุณภาพของเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาในรถคันนี้จะสามารถดึงดูดความสนใจจากแฟนๆในไทยได้อย่างมากมายแน่นอน